ครับสวัสดีครับ FC ช่างซ่อมรถมืออาชีพทุกท่านนะครับมาตอบคำถามของพี่ๆน้องๆเรานะครับซึ่งถามเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับ ขอถามครับช่าง ใสฝาสูบ มาแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนประเก็น ไม่หายน้ำยังดันอยู่นะครับจนท่อน้ำหลุด ความร้อนขึ้น ให้ช่างอีกคนหนึ่งดูนะครับแล้วก็บอกว่า ให้เปลี่ยนประเก็นไฟ มันจะทนไหมครับนี่นะครับเป็นคำถามนะครับจาก FC ของ พวกเรานะครับถามเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับซึ่งเป็น คำตอบที่ผมตอบไปหลายครั้งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ถือว่าทบทวนนะครับในวิธีของคำตอบคำถามนะครับเพราะว่า คำถามเนี่ย จะมีหลากหลายนะครับแล้วก็รายละเอียดค่อนข้างที่จะมีมากพอสมควรนะครับในวิธีของปัญหารถยนต์นะครับซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็ประสบพบเจอกันมา โดยตลอดนะครับ <laughs> ในการใช้รถยนต์นะครับ สำหรับน้ำดันนะครับ เราต้องหาปัญหานะครับตัวการนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับลักษณะนี้นะครับคือ1นะครับตัวการที่ น้ำจะดันได้นะครับ ฝาสูบนะครับหน้าฝาสูบนะครับซึ่ง น้องทางนี้บอกว่า ไปปาดมาแล้วนะครับใส่ฝามาแล้วนะครับใส่ฝา กับปาดฝานะครับแล้วก็เจียหน้าฝาสูบเนี่ย เป็นคำพูดคนละคำแต่ความหมายเดียวกันก็คือ ทำให้ฝาสูบเนี่ย มันเรียบนะครับมันเรียบนะครับเป็นความหมายเดียวกันนะครับแต่คำพูดอาจจะเป็นคนละภาษานะครับ ลักษณะนี้บางคนงงนะครับอ้าวพี่ไอ้สายฝาไอ้ปาดฝาแล้วก็เจียหน้าฝาสูบมันเป็นลักษณะไหนยังไงนะครับก็เป็นอันเดียวกันนะครับแต่วิธีของการพูดเนี่ยก็อาจจะ คนละแบบนะครับคนละอย่างนะครับนี่นะครับเป็นวิธีของ ปัญหารถยนต์นะครับนี่นะครับการ ปาดหน้าฝาสูบนะครับหรือการเจียหน้าฝาสูบหรือการใส่ฝาสูบนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขยายนิดนึงนี้นะครับปึ๊กเลยนะครับนี่นะครับเราจะเห็นนะครับความใหม่นะครับของ บริเวณหน้าฝาสูบนะครับเขาจะใหม่เอี่ยมเลยนะครับ นี่นะครับคือการใส่ฝา ปาดหน้าฝาสูบนะครับหรือเจียหน้าฝาสูบ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ น้องทางนี้บอกว่าเจียมาแล้วนะครับ พอเจียมาแล้วปุ๊บเนี่ย ประกอบกับเข้าไปน้ำยังดันอยู่นะครับ จุดตัวปัญหานะครับเราต้องแก้ให้ได้ก่อนนะครับว่า ปัญหามันเกิดจากอะไรก่อนที่เราจะไป บอกว่าประเก็นแท้ ประเก็นเทียมประเก็นกลางๆหรือประเก็นไฟนะครับจะทนหรือไม่ทนนะครับ เราต้องหาปัญหาตัวการให้ได้ก่อนว่า น้ำดันมันเกิดจากอะไรนะครับทีนี้ จุดแรกก็คือตรงนี้นะครับซึ่งปาดมาแล้วนะครับจุดที่2ก็คือ ตรงนี้นะครับบริเวณ เสื้อสูบนะครับ เสื้อสูบนะครับเดี๋ยวผมขยายนะครับ บริเวณเสื้อสูบ นี่นะครับเสื้อสูบนะครับ เสื้อสูบนะครับนี่นะครับ หน้าสัมผัสของเสื้อสูบลักษณะนี้ก็คือการใส่มา การปะหน้าเสื้อสูบนะครับแล้วก็การเจียหน้าเสื้อสูบนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ คือหน้าเสื้อสูบเขาจะนี่ เลี่ยมแปดเลยเหมือนกันนะครับเลี่ยมเลยนะครับเรียบเจียให้เลี่ยมเลยนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บก็ นี่นะครับเขาระบุตัวเลขไว้นะครับเจียขนาดไหนยังไงนะครับ นี่นะครับ เจียหน้าฝาสูบเรียบนะครับทีนี้ตัวการนะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวแรกคือหน้าเสื้อสูบนะครับหน้าฝาสูบนะครับ ตัวที่สองคือหน้าเสื้อสูบนะครับทีนี้ เวลาช่างเขาซ่อมเนี่ยเขาวัดไหมนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าลดความร้อนขึ้นเนี่ยเขาต้องวัดบริเวณนี้นะครับ บริเวณฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับอาจจะมีการดึงเอ็นหรืออาจจะมีการใบบรรทัดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะวัดแล้วใช้ feeler gauge เนี่ยวัด นะครับว่า หน้าเสื้อสูบเนี่ยมันทรุดไหมนะครับเวลาความร้อนขึ้นนะไม่ใช่มีแต่หน้าฝาสูบโก่งนะครับหน้าเสื้อสูบเนี่ยต้องมีโก่งมีทรุดไหมนะครับ ลักษณะนี้นะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย วัดหน้าเสื้อสูบให้มันเลี่ยมนะครับ บางคนเนี่ยหน้าเสื้อสูบไม่โก่งนะครับไม่เลี่ยมปุ๊บเนี่ยก็ไม่ไปปาดนะครับ พอไม่ปาดปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ บริเวณของหน้าสัมผัสของเสื้อสูบเนี่ย มันไม่ทรุดนะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยมันเลี่ยมปุ๊บเนี่ย มันก็ได้ระดับของมัน เราก็ไปปาดเฉพาะหน้า ฝาสูบอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ไปปาดหน้าฝาสูบอย่างเดียวปุ๊บเนี่ยมัน มีวิธีของการ ขันน็อต นะครับ หน้าเสื้อสูบ เลี่ยมแป๊ดเลยนะครับหน้าเสื้อสูบ หน้าฝาสูบก็เลี่ยมนะครับ จุดต่อไปคือการขันน็อต การดูน็อตฝาสูบนะครับ นี่คือจุดที่3นะครับ นี่นะครับน็อตฝาสูบตัวนี้นะครับนี่นะครับ น็อตฝาสูบมีประมาณ10กว่าตัวนะครับ ทีนี้ ปัญหาคือว่า น็อตฝาสูบเนี่ยเราต้องดูตรงนี้นะครับ นี่ ดูบริเวณเกลียวนี้นะครับเกลียวน็อตนะครับนี่นะครับเห็นนะ เห็นชัดนะครับผมก็อยากให้ดูนะครับ นี่ครับบริเวณเกลียวน็อตนะครับเกลียวน็อตตัวนี้นะครับ บริเวณเกลียวน็อตตัวนี้ต้องไม่ยืดนะครับ บริเวณเกลียวน็อตตัวนี้ต้องไม่สึกนะครับ ลักษณะนี้นะครับตัวนี้ตัวสำคัญเลยนะครับ ตัวสำคัญเลยนะครับผมไปช่างมา ประมาณตั้งปีที่5นะครับ กว่าจะให้ความสำคัญกับ เกลียวน็อตตัวนี้นะครับ นี่นะครับเกลียวน็อตฝาสูบนะครับ เกลียวน็อตนะครับ ประมาณปีที่5นะครับ ถึงให้ความสำคัญนะครับ เพราะว่า ไม่รู้นะครับ ก็คือน็อตฝาสูบเนี่ยคิดว่า เวลารื้อออกมาประมาณ 15-16 ตัวเนี่ย มันจะใช้ได้เลยนะครับ ไม่สนใจที่เกียร์น็อตกูอัด นั่นเป็นอย่างเดียวนะครับได้ปอนนะครับ ได้ปอนได้อะไรก็จบนะครับพอปีที่4ปีที่5เนี่ย บางทีบางอย่างในฟุตบอลไม่ใช้นะครับความจริงแล้วมันผิดนะครับเป็นปกติมันใช้ฟุตบอลนะครับ อัดเข้าไปนะครับเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของเกลียวยืดเกลียวขาดนะครับ น็อตฝาสูบขาดขันจนขาดนะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยพอน็อตฝาสูบมัน ยืดปุ๊บเนี่ย ค่าแรงขันเนี่ยบางท่านไม่ได้ใช้ฟุตบอลนะครับ ค่าแรงขันโดยที่ว่าไม่มีฟุตบอลเนี่ย มันจะ ผิดพลาดนะครับ พอหลังจากที่เราขันไปปุ๊บเราคิดว่าตึงมือแล้วเนี่ย พอหลังจากนั้นปุ๊บขันเข้าไปเอ๊ะตึงมือแล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้เราแน่ใจว่ามันอยู่นะครับมันโอเคนะครับ ซึ่งมันเกิดการผิดพลาดนะครับ ไปเกี่ยวน็อตฝาสูบนะครับ ไม่แน่นนะครับหรือเกลียวยืดนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นี่คือตัวที่3นะครับ ตัวที่3เลยนะครับตัวที่4ก็คือ ประเก็นนะครับแผ่นประเก็นฝาสูบนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ประเก็นไฟหรือประเก็นแท้หรือประเก็นเทียมหรือประเก็นนอกหรือประเก็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตัวนี้นะครับ ถามว่าสำคัญไหมสำคัญนะครับ เป็นไปได้เนี่ยใช้ให้ใช้ประเก็นแท้นะครับ นี่นะครับประเก็นตัดนะครับประเก็นไฟนะครับ เขาก็เอาไปตัดนะครับตัดเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บก็ เอามาทำเป็นรูปประเก็นนะครับใส่เข้าไปนะครับ ถามว่าประเก็นเทียมเนี่ยใช้ได้ไหมใช้ได้ เคยใช้นะครับประเก็นเทียมผมก็เคยใช้นะครับใช้มาหมดแล้วล่ะ ประเก็นแท้ประเก็นเทียมประเก็นนอกประเก็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ใช้มาหมดใช้มาเยอะนะครับ ถามว่าประเก็นแท้เนี่ยประเก็นไฟเนี่ยมันทนไหมนะครับจากคำถามเลยนะครับ จากคำถามเลยนะครับประเก็นไฟมันทนไหม คือมันทนก็ต่อเมื่อ หน้าฝาสูบเรียบ หน้าสูบเรียบ นะครับ แล้วก็น็อตฝาสูบไม่ยืดนะครับ แล้วก็ขันได้ฟุตบอลมันนะครับ16ตัว ประเก็นไฟถึงจะทนนะครับ บางครั้งเนี่ยประมาณสัก3เดือนหรือ6เดือนเนี่ย เราต้องไปขันอัดอีกทีหนึ่งนะครับซึ่ง เวลาวิ่งวิ่งไป3เดือนปุ๊บเนี่ยมันจะมีฟองขึ้นมาปุ้งปุ้งปุ้งนะครับประเก็นไฟนะครับ พอขันอัดอีกทีลงไปอีกทีหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันก็นิ่งนะครับจะเป็นลักษณะนั้นประสบการณ์นะครับนี่จากประสบการณ์เลยนะครับพูดจากประสบการณ์เลยนะครับประเก็นไฟนะครับนี่นะครับประเก็นที่เขามาตัดเองนะครับ แต่ถามว่าพี่แล้ว ลักษณะนี้เราจะทำยังไงนะครับถ้าเปลี่ยนประเก็นไฟไม่หายนะครับ ก็ต้องไล่ย้อนกลับไปดูที่ผมพูดนะครับว่า หน้าสูบเนี่ยคุณเลี่ยมไหมนะครับคุณวัดคุณได้วัดหรือเปล่า feeler gauge วัดไหมนะครับ หน้าสูบนะครับแล้วก็หน้าฝาสูบที่คุณเจียมาเนี่ยก็คือ โอเคระดับหนึ่งคือในใจแล้วว่ามันเรียบนะครับ แล้วก็ดูน็อตนะครับเนี่ยกลับไปดูนะครับ4ตัวนี้เองนะครับ ฝาสูบ หน้าฝาสูบเนี่ยเลี่ยมไปนะครับ เสื้อสูบนะครับหน้าเสื้อสูบเนี่ยเลี่ยมเปล่านะครับ มีซุดไหมมีแอนไหมนะครับ ประเก็นนะครับประเก็นที่ประกอบลงไปเนี่ย ของดีไหมของแท้ไหมนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็น็อตฝาสูบนะครับ ขันได้ปอนไหม ได้ฟุตปอนไหมหรือ น็อตฝาสูบเนี่ยมัน เยียวยืดไหม นะครับที่เองสี่ตัวนี้นะครับ ที่ทำให้น้ำดันนะครับ เพราะว่าแรงดันเนี่ยมันออกมาจากไหนมันก็จะออกมาจาก ภายในรูกระบอกสูบนะครับ รูกระบอกสูบเป็นตัว สร้างแรงดันนะครับนี่แรงดัน มันจะดันออกมาบริเวณ หม้อน้ำหรือดัน โป่งปองมา บริเวณ ยางนะครับท่อน้ำได้นะครับมันก็ต้องหลุดรอดมาจากบริเวณนี้ หน้าสัมผัสมันนะครับ ทีนี้ อะไรที่ ทำให้หน้าสัมผัสมันหลุดออกมาได้ก็คือพวกนี้นะครับพวกประเก็นนะครับ ต่างๆนะครับแล้วก็พวกน็อตนะครับแล้วก็พวก ช่องว่างระหว่างฝาสูบเสื้อสูบนะครับที่มันจะทำให้พวกเนี้ยนะครับ แรงดันหลุดรอดมาจากรูสี่รูนี้ได้นะครับ เราก็ต้องไปแก้ปัญหาก่อนตรงนี้นะครับถ้าคุณเปลี่ยนประเก็นไฟนะครับโดยที่ว่า เสื้อสูบยังแอนอยู่นะครับยังไม่เลี่ยมนะครับยังสุดอยู่นะครับเปลี่ยนประเก็นไฟก็จบเหมือนกันเจ๊งนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นี่คือความรู้ล้วนๆนะครับ30 ปีแห่งวิถีของวงการรถยนต์นะครับ เจอมาเยอะนะครับปัญหานะครับ แก้ได้ก็เยอะนะครับแก้ไม่ได้ ก็พอมีนะครับแล้วก็ทุกวันนี้นะครับความรู้นะครับก็พอตอบได้นะครับแต่บางเรื่องก็ไม่รู้นะครับนี่นะครับ30 ปีแห่งวงการรถยนต์นะครับ ถ้าคุณเราเปลี่ยนประเก็นไฟปุ๊บเนี่ยถ้าตรงนี้ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะไม่มีประโยชน์นะครับประเก็นไฟปุ๊บก็จบเหมือนกันนะครับใส่ไปปุ๊บน้ำก็บุ๋งบุ๋งบุ๋งนะครับออกคอมาน้ำได้ยินได้ฟองอากาศได้เห็นฟองอากาศนะครับ นี่นะครับสำคัญเลยนะครับน้ำดงน้ำดันเนี่ยเวลาซ่อมมาแล้วทำไมอยู่น้ำดันอีกช่าง มันน่าจะจบนะครับแต่ไม่จบนะครับเรื่องปกตินะครับวงการช่างนะครับรู้ดีนะครับว่า ซ่อมมาแล้วเนี่ยอาจจะไม่จบ นะครับนี่นะครับคือ ปัญหาเลยนะครับ ถ้าสี่ตัวนี้นะครับที่ผมบอกนะครับฝาสูบเลี่ยมนะครับ หน้าสูบเลี่ยมนะครับเสมอ นะครับ ประเก็นฝาสูบของแท้หรือประเก็นไฟก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะครับแล้วก็น็อตฝาสูบนะครับโอเค ดีนะครับเกลียวดีนะครับแรงขัน ได้ฟุตบอลเป๊ะนะครับ โอกาสน้ำดันเนี่ยแทบจะไม่มีเลยถามว่า 5% ได้ไหม ต่ำกว่านั้นนะครับ อาจจะ1 หรือ 2% ด้วยซ้ำไปในความเข้าใจของผมนะครับในวิธีของประสบการณ์ของผมเนี่ย4ตัวเนี่ยถ้าคุณดูดีๆปุ๊บเนี่ย โอกาสน้ำดันเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนมาเกณฑ์ไฟปุ๊บแต่ไอ้นี่ยังแอนอยู่นะครับ หน้าเสื้อสูบเนี่ยยังแอนอยู่ก็ไม่มีประโยชน์นะครับประเก็นไฟก็ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนประเก็นไฟปุ๊บ น็อตฝาสูบเนี่ยนะครับ เกลียวน็อตยังยืดอยู่นะครับขันไม่ได้ฟุตบอลนะครับ ประเก็นไฟก็ไม่มีความหมายนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนประเก็นไฟปุ๊บนะครับ บริเวณ หน้าฝาสูบนะครับ นี่นะครับ ไม่เลี่ยมนะครับไม่เลี่ยมลักษณะนี้นะครับแล้วก็ ไม่ได้ถูกเจียมาที่ เลี่ยมนะครับแบบนี้นะครับประเก็นไฟก็ใช้ไม่ได้นะครับ นี่นะครับเป็นคำตอบนะครับว่า ซ่อมมาแล้วเนี่ยน้ำยังดันอยู่นะครับแล้วก็ให้ช่างอีกคนหนึ่งดูนะครับช่างบอกว่าให้เป็นประเก็นไฟนะครับผมก็เลยย้อนคำถามนะครับว่า คุณต้องไปหาตัวการก่อนนะครับว่าตัวการเนี่ย น้ำดันมันเกิดจากอะไรนะครับ4ตัวนะครับที่ผมบอกไปเลยนะครับไปหาดูนะครับ ต้องมีทั้งตัวหนึ่งนะครับ คุณไปเลือกให้ช่างอีกคนรื้อปุ๊บเนี่ย พอเขารื้อปุ๊บเขาจะรู้แล้วนะครับ น็อตฝาสูบ16ตัวปุ๊บเนี่ยเวลาขันมาปุ๊บเนี่ยอาจจะมีสัก2ตัว3ตัวเนี่ย ขันไม่แน่นนะครับหรือหลวมนะครับ หรือเวลา ขันออกมาหมดแล้วเนี่ย เผลอดูน็อตเกลียวน็อตฝาสูบเนี่ย16ตัวอาจจะมีเกลียวที่ยืดประมาณ3ตัวหรือ4ตัว เป็นไปได้นะครับ ถ้าน็อตฝาสูบโอเคดีทุกอย่างนะครับไม่ยืดนะครับไม่ล้มเกลียวไม่ล้มนะครับ เอามาเรียงกันปุ๊บเนี่ยดูทุกอย่างนะครับโอเคใช้ได้16ตัวเกลียวสวยนะครับ คุณก็ไปดูหน้าฝาสูบนะครับหน้าฝาสูบที่คุณเจียมานะครับโอเค สวยนะครับคุณก็ไปดูหน้าเสื้อสูบอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อ สักครู่นะครับ หน้าเสื้อสูบวัดดูนะครับสวยนะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย คุณก็ต้องไปดูในเรื่องของแรงขันของน็อตนะครับถามช่างเขาดูว่าพี่ ที่ขันเข้ามาเนี่ยช่างคนเก่าเนี่ยรู้สึกว่าน็อตมันจะ ขันแน่นไหมนะครับนี่แหละครับ4ตัวนี้นะครับ เจอแน่นอนนะครับไม่ต้องเจอปัญหาตัวใดตัวหนึ่งนะครับเพราะอย่างนั้นเนี่ย ถ้า4ตัวนี้มันครบปุ๊บเนี่ย โอกาสน้ำดันเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ นี่ พูดถึงประสบการณ์นะครับล้วนๆนะครับยืนยันเลยนะครับโอกาสน้ำดันแทบจะไม่มีเลยนะครับ เวลาผมมาหาปัญหาผมก็หา4ตัวนี้นะครับ4จุดนี้นะครับน้ำดันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวาล์วน้ำนะครับต้นเหตุของน้ำดันคืออะไรนะครับเครื่องน็อกคืออะไร ปั๊มน้ำรั่ววาล์วน้ำเสียนะครับหม้อน้ำแตกนะครับหรือ ท่อน้ำแตกนะครับไปหาปัญหาหรือตาน้ำรั่วนะครับไปหาปัญหาให้จบก่อนนะครับเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นซ่อมพอซ่อมปุ๊บเนี่ยก็ทำการประกอบทำการค้นหาอุปกรณ์ตัวปัญหานะครับ1 2 3 4นะครับอะไรคืออุปกรณ์ตัวปัญหาพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย ใช้ฝีมือของช่างมืออาชีพนะครับจัดการเข้าไปปุ๊บเนี่ย5 ปีสบายๆนะครับในวิธีของปัญหารถยนต์นะครับ ตอบคำถามนะครับขอบคุณมากนะครับที่ถามกันเข้ามานะครับขอบคุณมากสำหรับ FC นะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับที่ติดตามเข้ามาเรื่อยๆนะครับช่องนี้นะครับพูดถึงในเรื่องของปัญหาประสบการณ์ความรู้ในเรื่องของการใช้รถยนต์นะครับคุณมีปัญหานะครับถ้าคุณ ฟังผมนะครับแล้วคุณก็ นำไปพิจารณานะครับ อาจจะ มีโอกาสที่จะหาทางรอดนะครับหาทางจบปัญหาได้นะครับในวิธีของความรู้ที่ผมถ่ายทอดออกไปนะครับ มุ่ง สู่ความปรารถนาดีกับสังคมผู้ใช้รถเมืองไทยนะครับในวิธีของช่างซ่อมรถมืออาชีพนะครับ เจอผมได้อีกช่องหนึ่งนะครับช่อง Facebook กลุ่มช่างรอหัวใจลื่นนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้ล่างผมก็จะไปไลฟ์สดที่ช่องนั้นเป็น ระยะระยะเป็นเวลาสำคัญสำคัญนะครับในวิธีของการพูดคุยนะครับพี่น้องกันนะครับพวกเรานะครับแบ่งปันความรู้นะครับสู่สังคมผู้ใช้รถนะครับเมืองไทยนะครับขอบคุณครับ